มึงได้เยอะ
โอ้โห ที่ไหนจะเริ่ม
นี่มึงรู้จักอีลิทโบกีปะ
มัวมิดโบ
โบกีโบกีที่อย่างเงี้ย
มิดโบคีคือใครอ่ะ
อย่างเงี้ย
โฮสเตส
ม.3มึงไม่ห้ามกูหรอกกูร้องเพลงไปกินข้าวไป สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Pinprins Channel นะคะวันนี้นะคะเรามีตอนใหม่ก็คือตอนกินเพื่ออยู่ก็คือกินนั่นแหละมานั่งกินแล้วเราก็จะแบบว่าเล่าเรื่องหรือไม่ก็ตอบคำถามใดๆวันนี้นะคะเราจะมากินยำจริงอ่ะมันก็มีเรื่องแซดใช่ไหม
เออ ตอบคำถา ม
ยำเพราะว่าอยากกินยำแซลมอนสด แต่ว่าที่ได้มาเป็นแซลมอนสุก
ไม่ตอบโจทย์เราเลย
แต่นี่วันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับการเรียนไม่ได้เป็นคนดูมีความรู้ที่จะตอบคำถามเกี่ยวกับการเรียน
แต่หมายถึงในช่วงชีวิตที่เรียนใช่
ช่วงชีวิตในวัยเรียน ว่าเป็นยังไงโดยมาจาก IG Story นะคะ
เดี๋ยวเราให้เครดิตไว้
เดี๋ยวเราจะให้เครดิตไว้นะคะ
เห็นมากเลย
เดี๋ยวแปะไว้ให้ไงกินกันด้วยแล้วก็สุ่มไปด้วย
เริ่มข้อแรก
มันเหมือนอะไร
เราจะกินดูอร่อยไหมอ่ะ
จริงๆอ่ะถ้าจะทำเป็นช่องกินอย่างเดียวอะไรเงี้ยเราเป็นคนที่กินดูไม่อร่อยเพราะเป็นคนกินเร็วแล้วก็เคี้ยวแบบ
เออ
หน้าตากระต่ายอ่ะโอ้ทุกคนเหมือนไส้กรอกปะอันนี้คือแซลมอนแซลมอนสุก
มาเริ่มข้อแรกกันก่อนนะ
ข้อ 9ข้อ 9 ถามว่าระดับความเกเรส่วนปิ่นนะคะ
ใครก่อน
เอาจริงอ่ะถ้าพูดถึงเรื่องเรียนอ่ะแทบไม่มี
ไม่เคยเลย
เรื่องเกเรเลยเพราะว่าโดดเรียนก็ไม่มีครั้งหนึ่ง คือในแก๊งอาจจะมีเพื่อนอยู่5คนใช่ปะไอ้พวกเนี้ยมันจะไม่เข้า
ใช่เพราะว่าฉันอยู่
แล้วปิ่นก็เข้าอยู่คนเดียวตอนนั้นก็งอนเพื่อนเว้ย งอนเพื่อนที่เพื่อนไม่เข้าเรียนแล้วก็ปล่อยให้เราเข้าเรียนอยู่
คิดดูคือเราไม่ชอบอาจารย์คนนั้นจะให้เราเข้าไปเรียนด้วยทำไม่ได้
ก็เลยงอนเพื่อนที่แบบว่าเพื่อนปล่อยให้ฉันไปเรียนอยู่คนเดียว
เลยงอนเลยเถอะนะจังหวะนั้นงอทีหลังดีกว่า
แล้วก็ง้อ
เออแต่ก็ลงมานั่งคุยกันคือจะง้อมันยังไงดีวะอะไรเงี้ย
แล้วสรุปวันนั้นเราง้อกันยังไงชวนกูมาบ้าน
ไม่รู้อ่ะมึงเดินปีกตัวไปคนเดียว
잘 먹겠습니다
แบบว่าตอนเลิกเรียนแล้วใช่ปะ แกเองก็เหมือนจะเดินออกไปหรือเดินไปเยี่ยวก่อนอะไรนี่แหละไอ้นาว บุญไปดิไอ้บุญ เหี้ยกูยิ่งจะมีอะไรบาดหมางกับมันอยู่อะไรเงี้ย
โอเค นั่นแหละความเกเรจริงๆไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีอะไรนอกจากขี้เกียจเดินแล้วก็หลับในห้อง
อืม
ข้อ18ถามว่าอาชีพในฝันตอนเด็กครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่ม .3 ไม่ห้ามกูหรอกกูร้องเพลงไปกินข้าวไป
แอร์โฮสเตส
ความฝันคือฝันมาตลอดเลยใช่ป่ะว่าอยากเป็นแอร์อะไรอย่างเงี้ย
อืม เคยอยากเป็นดารา แล้วก็แบบ คิด
มันโยกจากปาก
ก็ทำอยากเห็นเธอสวยเป็นดาราอย่างเงี้ยยังไม่ได้ดัดฟันเลยนะฟันเยินๆแหละเยินจัดๆเลย ขอให้คลิปนี้ดังแล้วก็จะได้แบ่ง ส่วนแบ่งให้กูครึ่งหนึ่ง
เออเอาไปเลยได้100กูให้50ตอนปิ่นตอนเด็กอยากเป็นดารา อยากเป็นดาราเพราะรู้สึกว่าฉันชอบเจอคนเยอะแล้วจริงๆอะเป็นคนบ้าดาราชอบเจอดาราคนนู้นคนนี้คนนั้นฉันอยากจะเจอฉันรู้สึกว่าถ้ามีแฟนคลับมากรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดฉันอยากจะ
เออใช่ เออฉ
ก็เลยอยากัเป็นดารา
นก็เป็นอย่างนั้น
ตอนนี้ก็ยังอยากเป็นอยู่นะ เพราะว่ารู้สึกว่าอยากจะเจอคนหล่อๆอยากจะเจอคนหน้าตาดีอะไรอย่างเงี้ยเจอนั่นแหละ
ได้แค่ คืออยากเจอดาราด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวแสดงหนังแล้วแบบเฮ้ยคนนี้หล่ออะไรอย่างเงี้ยอยากเจอแบบนั้นมีอยู่3อย่างอยากเป็นอยู่3อย่างก็คือ1ดารา2อยากเป็นหมอหน้าแต่ก่อนชอบกดสิวให้แม่มากแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราได้ไปเปิดคลินิกแล้วได้กดสิวให้คนหลายๆคนคงจะมีความสุขมากแน่เลย
แต่ตอนนี้ก็ทำแล้วก็ปวดหลังนะ
อย่างหนึ่งก็คืออยากเป็น แอร์ แต่พอโตขึ้นมาแล้วความสูงมันอยู่ที่156 157อะไรเงี้ยเราไม่สามารถแตะถึง212ได้ก็รู้สึกว่าความฝันเนี้ยมันเกินเอื้อม นั่นแหละความฝันในวัยเด็กแค่นั้นแหละ เราเป็นหมอโง่วิทย์คณิต
กูแค่รักหมาตัวเองหน่อยแม่บอกว่า ปุ่นเขาน่าจะไปเป็นสัตวแพทย์ คนเราแค่มีใจมันได้เหรอ มันต้องมีมันสมองด้วยนะ
มีแค่ใจจะอะไรสู้เขา
เงาว่าเราอย่ามองไม่เจอพากูร้องเพลงตอนกินข้าวกัน
ไม่หรอกแก่ก็มาเหอะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะกินได้น่ากินเหมือนคนอื่นไหมนะ
ใช่เราอะ
ต้องกินเอาตัวเองอิ่มอย่างเดียวเลย
กินไม่น่ากินเราก็เลยอยากจะเน้นเล่าเรื่องอาจจะแบบพูดคุยกัน18แล้วก็8เทคนิคการเรียนดีไม่น่าถามข้อนี้เลยแต่ชอบฟังครูซะมากกว่าเพราะว่ามันฟังแล้วเข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดว่าอ่านเองมันขี้เกียจ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นวิชาที่เราชอบอย่างเช่นแบบจะชอบวิชา ภาษาเกือบทุกภาษาเลยนะแขนงภาษาเนี่ยชอบหมดเลยก็จะเอามาอ่านเองเอามาดูนู่นนี่นั่นเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ซึมซับ
อืม
แค่นั้นแหละ
แล้วก็
เทคนิคก็ไม่มีอะไรเยอะนอกจากอ่านตั้งใจเรียนแค่นั้นผมไม่มีเลยนะนอกจากตั้งใจเรียนแค่นั้น
เออเราก็ไม่ใช่คนเรียนดีอะไรอ่ะ
จะเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องเกรดมากผลการเรียนอะไรเงี้ยซีเรียส ก็เท่าที่เราไหวนะไม่ได้แบบว่ากดดันตัวเองขนาดนั้นแต่แค่เป็นคนซีเรียสเรื่องเกรดแต่ตอนนี้ไม่ละ ไม่ได้เรียนเลย <laughs> ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วลาออกมาแล้วก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไร
ไม่มีช่องว่างให้กูได้ใส่มุกได้ใส่อะไรเลยนะ กูไม่ตกมั้ง
บ้านกูชอบเถียงกันเรื่องสีผม
ทำไม
เรื่องผมร่วง
ว่าผมใคร
ไม่ผมของใครกูก็เลยทำสีผมคนละแนวกับแม่เลย แต่มองมาเถียงว่า
<laughs> สรุปผมใครร่วงเยอะกัน
แม่
รู้สึกกูไม่ชอบแซลมอนเลยว่ะชอบปะ
ชอบเลย
<laughs> คือมันต้องเป็นโชยุอะ
อะไร
อะไร
เหมือนคนเปิดประตู
แซลมอนมันต้องมีเป็นโชยุ
ไม่ใช่แซลมอนมึงต้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เรามาต่อข้อต่อไปกันเลยดีกว่า
อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยอ่ะข้อที่15เกรด มากสุดต่ำสุด
2.98 3.3เท่าไหร่มั้ง3.39ไม่รู้อะ3.35มั้ง ใช่แหละ
คือม.3ก็ไม่อยากจะนับเพราะมันเป็นโรงเรียนเอกชน ที่ปล่อยเกรดอะ ก็จะนับแค่ตอนม.1กับม.2นะม.1กับม.2เกรดที่ได้เยอะที่สุดก็คือ 3.5 เท่าไหร่อะคือมันเป็นโรงเรียนประจำจังหวัดแล้วนั่นแหละทุกคนก็จะเข้าใจว่าโรงเรียนประจำจังหวัดเกรดมันก็จะเป็นยังไง
อืมอืมอืม
ได้ 3.5 กว่าๆจำไม่ได้ส่วนเกรดที่ต่ำสุดก็ 3.23 หรือ
เกือบจะมากที่สุดของกูแล้วนะ
ไม่ 23 ก็ 32ประมาณนั้นแล้วเรารู้สึกเฟลมากเครียดมากเครียดมากแบบไม่คือเครียดมากจนต้องรู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องถีบตัวเองขึ้นมา จะเป็นอย่างนี้อยู่ไม่ได้
จริงเหรอกูไม่เห็นเป็นอย่างนั้นเลย ในเมื่อถ้ากูต้องเจอคณิตศาสตร์แล้วเนี่ย
ไม่รู้ คณิตศาสตร์กูเกรดหนึ่ง
อี กูก็เกรดหนึ่งมึงกูสอบไม่เคยผ่านเลย
เราเป็นเพื่อนกัน คณิตศาสตร์คณิตศาสตร์หลักอะกูไม่เคยสอบผ่านเลย
เฮ้ย เหี้ยกูตกทุกครั้งที่มีสอบอะสอบน้อยสอบไกล
มึงสอบ10 ข้ออะกูได้คะแนน1คะแนน
เอ้ย
<laughs> นั่นแหละเหตุผลที่กูไม่ได้เป็นหมอหน้า คือตอน แต่ว่าวิทยาศาสตร์ไม่ได้เก่งนะครูโง่วิทยาศาสตร์มากเป็นคนที่เรียนวิทยาศาสตร์ไม่ได้เลยแต่ว่าได้เกรด4ได้เกรด 3.5 ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแต่ว่าคณิตศาสตร์ ก็โง่เหมือนกัน ได้เกรด1 1.5
เออ
2 2.5
อืมยิ่งคณิตเสริมกูยิ่งได้ใหญ่เลย
อันนี้เสริมได้คะแนนเยอะเพราะอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเรียนไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
อ้าว
ข้อ11ถามว่าแอบชอบเพื่อนในห้อง เรียนหญิงล้วน <laughs> เรียนหญิงล้วนนะไม่มีเหรอ ประถมมีไหม
ไม่เคยชอบใคร
เออไม่เคยชอบใครในห้อง
ถ้าในห้องไม่เคย
What? แอบชอบเพื่อนในห้องก็คือเอ้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ก็มาอยู่ห้องเดียวกันเราก็รู้สึกอ้าวเราอายุเท่ากันเหรออยู่ห้องเดียวกันเหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอ กีฬาสีก็ดันจับได้อยู่สีเดียวกันก็เลยได้มาคุยกันแบบเรื่องกีฬาสีนะเออแล้วก็คุยกันแป๊บเดียว
อืม
เออนั่นแหละก็คุยกันสักพักหนึ่งแล้วก็คบกัน
อืม
เพื่อนๆแล้วยิ่งมาอยู่ปวชนะ ไม่ทางที่จะแอบชอบเพื่อนในห้องได้
ผู้ชายน้อยมากห้อง
ใช่ นั่นแหละ
อืม
ข้อสุดท้ายกูถามเอง เรารู้จักกันได้ไง มึงจำได้ไหมว่าเรารู้จักกันได้ไงข้าวหมดยัง
มึงเข้ามาถามเอ้ยกูซื้อโทรศัพท์ มึง กับเพื่อนมึง
ไม่
มึงกับเพื่อนมึงก็บอกว่า
อือฮึ
ได้เหยื่อใหม่แล้วปิ่นก็คือเหยื่อในการขอยืมที่ชาร์จแบต แค่นั้น แต่ยังไม่เชิงรู้จักแต่นั่นเป็นครั้งแรก ที่กูรู้ว่ามึงมีชีวิตอยู่ใน
มึงก็เกินไปเราก็อยู่ห้องเดียวกัน
อ้าวก็มึงไม่เคย อยู่ในสายตามึงไง
จริงเหรอ
อืม
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
มึงก็อย่าเวอร์ แล้วก็ของปิ่นเนี่ย มันจะมีวันหนึ่งที่เราเรียนเลิก5:30อะ
อืม
ที่เรียนคอมอะ
อืม
แล้วต้องไปเรียนที่ชั้น5 อะไร
อืมอืมอืม
กูเห็นมึงนั่งหลับ
นั่น
ทับฟิวเจอร์บอร์ด
อ๋อตรงรั้ว
กูเห็นแรกๆเลยนะกูก็ไม่ได้สนใจแล้วทีนี้มึงก็นั่งหลับทับฟิวเจอร์บอร์ดอยู่กูก็รู้สึกว่าเฮ้ย
พี่จะบอดมึงเหรอ
ไม่ใช่ ของเขากูเดือดร้อน กูก็นั่งมองว่าเฮ้ยไอ้นี่มันก็จะเปิดเทอมมึงหลับแล้วไม่รู้จักใครหลับแล้วอะไรเงี้ยกูรู้สึกว่าเฮ้ยกูอยากรู้จักกับมึงจังเลยกูเลยแอบถ่ายรูปมึงไว้
อืมเออ เออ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  จริงเหรอมึงกำลังด่ากูอยู่เมื่อกี้เจอกันครั้งแรกก็หลับแล้วเพิ่งมาเทอมก็หลับแล้วคือมึงด่ากูอยู่เมื่อ
ไม่รู้สึกว่าแบบคนนี้ต้องเป็นคนที่ตลกคือเรา อยู่กับกลุ่มเพื่อนที่แบบเรียบร้อยเกินมากอ่ะ
กูหลับอยู่นะกูทำอะไรให้มึง
คือตอนฟังตอนแรกกูอยู่กับเพื่อนที่เรียบร้อยมากแล้วกูรู้สึกว่ามัน
อ่ะ
ไม่เข้าขากัน
อืม
พอกูเห็นหน้ามึงแล้วกูรู้สึกว่าเฮ้ยมึงฟังเคป๊อปด้วยว่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมกูฟังเหรอ มึงรู้ได้ไง
มึงยืนเต้นเพลงมีไฟอยู่หน้าแถวในแถวไอเบีย แล้วกูอ่ะเพราะกูบอกว่ากูอยากเป็นเพื่อนกับมึงไงกูก็เลยสังเกตนี่กูชอบมึงจังเลยกูอยากเป็นเพื่อนกับมึงมาก
君の虜になってしまえばきっと。
ทุกคนนี่คือสิ่งที่เราไม่เคยได้ยินจากปากมาเลยนะ
จริงเออรู้สึกว่าอยากเป็นเพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้ด่าเช้าด่าเย็นอยู่นะทุกวันนี้มันไม่อยากทุกวันนี้
อันนี้คือคลิปแรกของการแบบ กินไปเล่าไป แบบว่า
ก็เลยยังจับทิศจับทางไม่ได้
เป็น EP แรกของกินเพื่ออยู่ก็เลยยังจับทิศจับทางไม่ได้ถ้าเกิดว่ามีความเห็นยังไงก็ คอมเมนต์
อยากให้กินอะไรดีกว่า
ใช่อยากให้กินอะไรหรือว่าอยากจะให้พูด
ไม่หรอกเรากินทุกอย่างอยู่แล้วไม่ต้องมาบอกว่าอยากกินอะไรหรอก
อยากจะให้พูดเรื่องอะไรหรือว่าอยากจะให้
เออใช่
อะไรก็แบบติชมตรงไหนได้ก็คอมเมนต์ได้เลยเก็บไปปรับปรุงนะคะขอบคุณทุกความทุกคำติชมนะคะแล้วก็ใครอยากได้แบบคลิปเป็นแนวไหนหรือให้มันไปที่ทางไหนเนี่ยก็คอมเมนต์ลงมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ ขอบคุณนะคะ
Subscribe นะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปิดแป๊บนึง
ไอ้สัสเดี๋ยวตดแตก